ขายไทยราคานี้มีตลาดแตกกระบะไฟฟ้าลูกผสม ชาร์จไฟได้วิ่งได้ไกลสูงสุด 1,031 กิโลเมตร สำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนั้น รถกระบะถือได้ว่าเป็นกลุ่มรถยนต์ที่ขายดีที่สุด ซึ่งกินส่วนแบ่งในตลาดมากกว่า 39% ของตลาดรวมในปี 2566 ที่ผ่านมา ตามการเปิดเผยข้อมูลของสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ทำให้กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้านั้นแม้ว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นได้แค่ส่วนน้อยของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย เนื่องจากยังไม่มีค่ายยานยนต์ใดที่เริ่มรุกตลาดกระบะที่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดด้วยขุมพลังทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมแม้ว่าจะมีลูกค้าบางส่วนเฝ้ารอการมาของรถกระบะไฟฟ้าอยู่ก็ตาม ล่าสุดในฝั่งของประเทศจีนมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เมื่อฉางอัน หนึ่งในค่ายยานยนต์ของจีนที่เข้าทำตลาดในไทยเราเมื่อช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมา ได้เปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าลูกผสมที่น่าสนใจ อย่าง Changan Hunter 2024 ใหม่ โดยได้เริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยราคาสุดเร้าใจที่ 700,000 บาทเท่านั้น กับขุมพลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า สำหรับ Changan Hunter 2024 ใหม่นั้น มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทันสมัย โดยรวมคล้ายกันกับดีไซน์ที่ผสมผสานของรถในกลุ่มฉางอันยูนิ เช่นฉางอันยูนิเคและฉางอันยูนิที กระจังหน้าของรถนั้นมีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ LED เต็มระบบข้างละ 2 ดวง พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านข้างโดดเด่นด้วยล้อแม็ก 6 ก้านปัดเงาสีทูโทน เหนือซุ้มล้อหลังนั้นเป็นตำแหน่งช่องชาร์จไฟและฝาถังน้ำมัน ท้ายกระบะนั้นติดตั้ง sport bar สีดำด้าน พร้อมกับ rack ตำแหน่งขอบกระบะและหลังคา มิติตัวรถนั้นมาพร้อมกับความยาว 5.38 เมตร กว้าง 1.98 เมตร สูง 1.87 เมตร ระยะฐานล้อยาว 3.18 เมตร นอกจากนั้นตัวรถยังมีรุ่นที่เป็นฐานล้อยาว 3.43 เมตรซึ่งจะให้ความยาวตัวถังมากขึ้นที่ 5.63 เมตร ส่วนการออกแบบภายในของรถนั้น การตกแต่งดูเหมือนจะให้ความพรีเมียมมากกว่าที่จะเป็นกระบะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Dual Screen แผงหน้าปัดขนาด 7.5 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้ว รองรับระบบการเชื่อมต่อ 4G พวงมาลัยของรถนั้นเป็นทรง D-shape Multifunction ที่ดูมีความสปอร์ต คอนโซลกลางนั้นเป็นตำแหน่งสวิตช์เกียร์ แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย 40 วัตต์มีการยกปีกขนาบข้างขึ้นเพื่อเป็นที่จับยึดเมื่อต้องลุยในเส้นทางออฟโรด และที่พักแขนที่หุ้มด้วยวัสดุหนัง ตำแหน่งช่องแอร์ของรถนั้นถูกออกแบบให้เรียวบาง ซ่อนไว้ตำแหน่งด้านล่างของคอนโซลหน้า จึงทำให้ภายในของรถนั้นดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน แตกต่างไปจากรถกระบะทั่วไปที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน และสำหรับฟังก์ชันอื่นๆที่มีการติดตั้งมาให้จะประกอบไปด้วยระบบ Cruise Control ระบบนำทางด้วยแผนที่ออนไลน์ Auto Navigation ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ระบบควบคุมด้วยเสียง การอัปเกรดผ่านระบบ OTA ลำโพง 4-6 ตำแหน่ง และแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ด้านระบบขับเคลื่อนและระบบส่งกำลังนั้น Changan Hunter ถูกพัฒนาให้เป็นกระบะไฟฟ้าแบบ Range Extended หรือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และมีเครื่องยนต์สำหรับปั่นไฟเมื่อต้องการเพิ่มระยะทางในการวิ่ง โดยระบบขับเคลื่อนนั้นจะมีให้เลือกทั้งรุ่น Single Motor ขับเคลื่อนล้อหลัง ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร และรุ่น Dual Motor All Wheel Drive มีการเพิ่มมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนล้อคู่หน้า ที่ให้พละกำลังรวมสูงสุด 272 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 470 นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ความจุ 31.18 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 180 กิโลเมตร ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน และถ้าหากต้องการเดินทางไกลมากขึ้น Changan Hunter ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร พละกำลังรวม 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 340 นิวตันเมตร ซึ่งจะทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่สำหรับใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถนั่นเอง โดยตัวรถนั้นจะสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุดถึง 1,031 กิโลเมตร ด้วยแบตเตอรี่และน้ำมันเต็มถังตามมาตรฐาน CLTC โดยสำหรับราคาจำหน่ายนั้นในประเทศจีน Changan Hunter 2024 ใหม่ ถูกเปิดตัวมาด้วยราคาเพียง 139,900 หยวน หรือประมาณ 700,000 บาทเท่านั้นในรุ่นเริ่มต้น และ 216,900 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป เรียกได้ว่าหากมีการเข้าทำตลาดในไทยด้วยราคาที่ไม่สูงไปกว่ากันมากนัก ก็คงจะน่าสนใจไม่น้อย ขณะที่ด้านผู้นำตลาดกระบะเมืองไทยอย่างโตโยต้านั้น ยืนยันว่าชาวไทยจะได้ใช้กระบะขุมพลังไฟฟ้าอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่ได้ระบุเวลาที่แน่ชัด โดยทางค่ายเตรียมพร้อมพัฒนา 3 ขุมพลังทางเลือกใหม่ ก็คือไฟฟ้า 100% หรือ BEV ขุมพลังไฟฟ้าไฮโดรเจน หรือ FCEV และระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่คาดว่าจะเป็นรูปแบบแรกสำหรับการทำตลาดในประเทศไทยในกลุ่มพลังงานทางเลือก สำหรับ Toyota Hilux Diesel HEV นั้นจะเป็นเทคโนโลยีไฮบริด 48 โวลต์ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 1GD ขนาด 2.8 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก Mild Hybrid 48 โวลต์ ซึ่งจะช่วยในการออกตัว จับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ โดยทาง Toyota บอกว่าดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ Mild Hybrid 48 โวลต์นั้นจะประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมราว 10% ซึ่งเมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง ตัวรถจะสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 1,200 กิโลเมตร ส่วนด้าน Isuzu นั้นเมื่อช่วงปลายปี 2023 ที่ผ่านมา นายทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัด กล่าวว่า ปัจจุบัน Isuzu กำลังทดสอบปิกอัพไฟฟ้า EV อยู่ และคาดว่าจะมีการผลิตเพื่อส่งออกไปขายตลาดยุโรปก่อน ส่วนการทำตลาดในประเทศอื่นๆ รวมไปถึงไทยนั้น ต้องพิจารณาตามความเหมาะสม และต้องดูความต้องการของประเทศนั้นๆด้วย สำหรับประเทศไทยนั้น Isuzu ประเมินว่าไม่เห็นถึงความต้องการของลูกค้าสำหรับปิกอัพไฟฟ้าเลย ดังนั้นจึงมองว่ายังไม่ถึงเวลาในการแนะนำปิกอัพไฟฟ้าในตลาดเมืองไทย โดยปัจจัยสำคัญของการทำตลาดรถปิกอัพไฟฟ้า EV นั้น Isuzu และทุกแบรนด์ในตลาดมองว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุก และระยะทางการวิ่งว่าสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหน รวมไปถึงราคานั้นจะสามารถดึงดูดลูกค้าได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ ว่าค่ายไหนจะเป็นเบอร์แรกสำหรับการทำตลาดกลุ่มรถกระบะพลังงานทางเลือกในประเทศไทย และ Changan นั้นจะมีแผนสำหรับลุยตลาดกระบะในไทยด้วยหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง น่าสนใจหรือไม่สำหรับกระบะไฟฟ้าลูกผสมอย่าง Changan Hunter หากมีการเข้าทำตลาดในไทย จะสามารถแข่งขันกับเจ้าตลาดได้หรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ